เฮียข้างหน้ามีเรื่องกันว่ะ ไอ้เฮียพี่ตรงไหนพี่ต้องลงไปแจมแล้วนะฮะ ไอ้น้องอย่าเพิ่งตีกันพี่ขอได้ป่ะ พี่ขอแจมด้วยได้ป่ะ พี่ขอแจมด้วยได้ป่ะ
ขอแจมด้วยได้ป่ะ
มาขอร่วมด้วยขอร่วมด้วย เอาไว้เอาไว้น้อง
เอาไว้เอาไว้น้อง
ไอ้จักรยานกูหายไปไหนอะ ชิบหายแล้ว
ตัวพี่อยู่ไหน
ไอ้น้องเราไปด้วยน้อง
น้องเราไปด้วยน้อง
นี่มันยุค story
นี่มันยุค story
อ้าวไอ้เฮียดำไอ้เฮียดำตาย
ไอ้เฮียดำตาย
<laughs>
เข้าแก๊งไหมครับเข้าแก๊งไหมครับ
ฮะ
อะไรนะ
เข้าแก๊ง
ต้องเตะองเตะออกมาครับ
ต้องเตะองเตะออกมาครับ
เข้าแก๊ง
เข้าแก๊งไหม
เอาดีจะชวนผมเข้าเลยเหรอ
มีอาวุธไหมอ่ะ
ไม่มีเฮียอะไรนะครับ
มีเฮียอะไรนะครับ
ไม่
ไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ
ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ
คลองอะไรปะล่ะ
คลองอะไรปะล่ะ
ไม่เองอะเองเอา
เองเอา
หยอกหยอก
หยอกหยอก
เอ้ยมันคือไม่ได้มันคือไม่ได้
ไม่ได้มันคือไม่ได้
เป็นไร
อะไรนะ
อะไรนะ
เป็นไร
ก็หาคนเข้าแก๊งเลย
ก็หาคนเข้าแก๊งเลย
เนี่ยกำลังช่วยหาอยู่
เนี่ยกำลังช่วยหาอยู่
ไหนไหนครับอ่ะ ไหน
ไหน
ไอ้ดำ
ไอ้ดำ
เฮ้ยไอ้เพื่อนกลับไปเลย
ไอ้เพื่อนกลับไปได้เลย
วิ่งมาทั้งวันแล้วเนี่ยเหงื่อแตกแล้ว
ทั้งวันแล้วเนี่ยเหงื่อแตกแล้ว
ไปเลยพี่
ไปเลยเพื่อน
ไปเลยเพื่อน
ได้คนเดียวอ่ะ
ได้คนเดียว
เนี่ยให้ปีนหลังคาเลย
ไอ้ปีนหลังคาเลย
อุ้
อุ้มได้ไหมอ่ะ
กูตายกูตาย
กูตายกูตาย
ไปไปเข้ามารถ
ไปเข้ามารถไปเข้ามารถ
ขึ้นได้ไหม
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้
เฮียเราโดนมาปล่อยไว้จักรยานหาจากไหนมาเนี่ยดีพี่ชายพี่ชาย
พี่ชาย
คนไทยจะทะเลาะกันพี่
คนไทยจะทะเลาะกันพี่
อุ้ย
อุ้ย
กูโดนด่า
โดนด่า
กูโดนด่าแล้วกูข้าม
โดนด่าแล้วกูข้าม
เฮียรวยจริง
เฮียรวยจริง
เฮ้ยพี่เจอจักรยานแล้วเอาเฮียไม่ใช่เหรอ
เอาเฮียไม่ใช่เหรอ